ยาริสสีแดงมาเสิร์ฟอีกหนึ่งคันนะครับ เอ๊ะขยี้ตาอีกทีนึงมันสีแดงจริงหรือเปล่า จริงๆต้องบอกเลยว่าคันนี้มันเคยเป็นสีแดงมาก่อนนะครับ เป็นรถเทิร์นมาอีกหนึ่งคันนะครับ เจ้าของบอกว่าสีแดงไม่ค่อยชอบอยากได้สีดำมากกว่าเพราะเป็นผู้ชายใช่ไหมครับ ชอบความเข้มๆดุๆนะครับ ผมก็เลยถามว่าแน่ใจนะพี่เปลี่ยนสีเพราะว่าความชอบเฉยๆนะ ไม่ใช่เพราะชนมานะครับเขาบอกว่ารับประกันการันตีนะครับ ก็เลยไปตรวจสอบมาว่าโอเคนะครับ ยืนยันตามที่พี่เขาพูดนะครับ ไม่เคยมีชนแน่นอนก็เลยซื้อกลับมานะครับ คันนี้เป็นตัว YARIS ATIV นะครับ เห็นไฟหน้าครับป่ะนี่โฉมใหม่รุ่นใหม่นะครับ สวยงามมากขึ้นเนาะ กระจังหน้ามีความเท่ขึ้น แถมได้ชุดแต่งตัว DRIVE68 นะครับ ค่ายนี้สำนักนี้บอกเลยว่าใส่ยี่ห้อไหน รับรองว่าทุกรุ่นนะครับเฟี้ยวแน่นอนเนาะ และวันนี้ YARIS ATIV 4 ประตูโหกว้างขวางไม่เหมือนรถอีโคคาร์นะ คือเหมือนรถแบบ segment ประมาณกลางๆอะนะครับ เพราะว่ากว้างขวางนั่งสบายทั้งคนขับและคนนั่งด้วยนะครับ ถัดมาด้านหลังดีกว่าสเกิร์ตขนาดใหญ่นะครับแบบนี้เลย ภายในนะครับก็เป็นตัวเบาะผ้ากึ่งหนังนะครับ กับเลขไมล์66,000 กิโลนะครับ แถมรถที่ปีใหม่ด้วยนะ ปีใหม่ไมล์น้อยนะครับ อ่ะมาฟังราคาอีกครั้งนะครับ กับเจ้า YARIS ATIV นะครับ สีแดงเปลี่ยนเป็นดำนะครับ แล้วก็ชุดแต่งรอบคันสเกิร์ตจากค่าย DRIVE68 นะ เลขไมล์60,000 กิโลนะครับ วันนี้ราคาเอาเพียง 348,000 บาทเท่านั้นนะครับ อยากซื้อสดก็ได้หรือจะผ่อนก็ได้นะครับ ถ้าผ่อนผมก็มีบริการไฟแนนซ์ให้ทุกที่ทุกประเทศเหมือนเดิมนะครับสุดท้ายนะครับ ใครมองหารถอีโคคาร์นะครับ เล็กๆ ปีใหม่ๆ น่าใช้นะครับ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอน